กลุ่มบริษัท พี เอ อาร์ ขึ้นมีสาขาทั่วโลกเป็นบริษัทวิจัยเกี่ยวกับอาหารและยา มีนายกำแพงมหาเศรษฐีเป็นประธาน เบื้องหน้าเป็นคนใจบุญ แต่เบื้องหลังคือผู้สนับสนุนการก่อการร้ายข้ามชาติ บริษัทนี้ไปกว่าก้อนอาชญากรทั่วโลกทั้งชายหญิง ทั้งชายและหญิงให้เข้ามาในประเทศไทย เพื่อโคลนนิ่งและใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ดึงความจำของไวรัสมาด้วยเป็นการเพิ่มไวรัสให้มีจำนวนมากขึ้นโดยไม่ต้องเสียเวลา เกิดก่อที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือมีการขโมยกางเกงเกลจากโรงพยาบาลที่พ่อแม่เด็กแรกเกิดกล่าวไว้เอ๊ะ เขาขโมยไปทำไมคะ ในเมื่อกางเกงเกลของใครก็ใครเฉพาะคนนั้นหรือพี่น้องคนเดียวกัน เวลาที่คุณผู้กูแก่บริษัทนี้คุ้มคนวิจัยไม่อั้นมีการพัฒนากระหมุนไพรไข่และนำไปผสมกับกางเกงเกลกี่เข้าไปในร่างโคลนนิ่งกานี้ก็เข้าไปเล่นกากระเลืองโกโก้ได้ไปกราบเข้า อีกไม่ถึงสิบปีข้างหน้าก็มีอาชญากรรมก็มีอาชญากรกลัวร้ายเกมเมืองน่ากลัวว่าโลกเราก็ต้องวุ่นวายเพราะมีแต่คนเหี้ยมโหดขาดคุณธรรมและศีลธรรมเป็นจำนวนมาก หมายความว่าเวลาล่าเขียเพื่อรอคำตอบกูก็นี่เป็นหน้าที่ของคุณก็คำกะขยะก่อนนี้ให้กิ้งก้ากาละ เรา รายงานมาว่าจะมีการขี่ขาเร็วๆนี้คุณก็ไปกล้วยขาขวา ขอที่งานนี้กับกับเรียกประคาผู้ พร้อม พาย มือไปยังชายหนุ่มคนหนึ่ง